สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I am Princess นะคะ รายการที่จะเปลี่ยนให้คุณผู้ชมสวยดูดีดุจเจ้าหญิงค่ะ โดยปอปุญญวีสุกุลวรเศรษฐ์นะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ Princess Wellness Center ศูนย์ฟื้นฟูดูแลสุขภาพความงามแบบครบวงจรนะคะ และวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ก่อตั้งและผู้บริหารดูแลธุรกิจนี้มายาวนานกว่า สามสิบ ปีค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับดรกนกพร เขมะเตชิต ประธานกรรมการบริษัท Princess Wellness Center ค่ะ อยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเรียกคุณต้อยแล้วกันนะคะ คุณต้อยยังสวยอยู่มากเลยนะคะ อยากให้เล่าความเป็นมาของ Princess กว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะคุณต้อยค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เราก่อตั้ง
ค่ะ
Princess ขึ้นมานะคะ ในยุคนั้นเอ่อเรื่องของความงามเนี่ย ทุกคนจะนึกถึงร้านเสริมสวย
ใช
ร้านสระผมนะคะร้านเสริมสวย
่ ค่ะ
แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเสริมสวยแบบครบวงจร ก็คือมีทั้งเรื่องผม
อ๋อ
เรื่องหน้า
ค่ะ
เรื่องเล็บ แล้วก็การขัดผิว การนวดตัวอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้น ในการที่จะพูดถึงความงามของผิวพรรณเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนก็จะนึกถึงการขัดผิวด้วยสมุนไพร
ใช่ค่ะ
แต่เราก็นำเอาสปาเข้ามา แต่ระยะนั้นยังไม่มีใครรู้จักคำว่าสปา
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นเจ้าแรกเลยที่นำเทคโนโลยีเข้ามาร่วมกับการทำสปา
อื
ก็คือการนวดนอกจากนวดด้วยมือแล้วนะคะการสครับผิวด้วยครีมที่มีคุณภาพสูงจากต่างประเทศแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
เรายังใช้เครื่องมือในการนวดสลายแฟตหรือสลายไขมันได้ด้วยเป็นการลดไขมันเฉพาะส่วนนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็เป็นการกำจัดเซลลูไลท์ที่ว่าเป็นคลื่นผิวส้ม ซึ่งทำให้ผู้หญิงบางทีผอม แต่ว่าไม่รู้ว่าซ่อนอะไรไว้ค่ะ
มีเซลลูไลท์
ก็คือผิวขรุขระเหมือนเปลือกส้มอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ คือหมายความว่าสมัยก่อนนู้น
ค่ะ
คือถ้าเขาจะมีการนวดสลายไขมัน ส่วนมากเขาใช้มือใช่ไหมคะพ
ค่ะ ใช้มือนวดเชี่ยๆ
ต้อยคะ แต่ของพี่ต้อยเนี่ยก็คือมีเครื่องมือเข้ามาแล้ว
ค่ะเนื่องจากว่าเราได้เรียนรู้เทคนิคการนวดสลายไขมันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราทราบว่าด้วย เรื่องของ anatomy นี่เราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ไขมันที่ถูกทำลายหรือว่าสลายไปแล้วเนี่ยจะขับออกทางไหน ซึ่งจริงๆก็คือการขับของเสียออกไปเนี่ยต้องระบบน้ำเหลือง
อืม ค่ะ
แล้วก็การไหลเวียนของเลือดด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเทคนิคในการนวดเนี่ยเราจะต้องเดรนหรือว่าสลายไขมันเนี่ยแล้วก็เดรนออกไปทางระบบน้ำเหลือง
เออ
ซึ่งจะเป็นเทคนิค
อืม
การนวดเฉพาะนะคะ การนวดแบบนี้
ค่ะ
ก็ไม่ต่างกับการนวดทั่วไป การนวดผ่อนคลายก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นวดสลายไขมันแล้วก็นวดเดรนนี่ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่เราทำทรีทเมนต์ด้วยวิธีนี้จะได้ผลมากเพราะว่าต้องมีความเข้าใจเทคนิคการนวดด้วย
อา อ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยการนวดอย่างเดียวก็ไม่เพียงพอ
ค่ะ
ต้องใช้เครื่องมือเข้าไปช่วยสลายไขมันให้มันแตกตัวได้เร็วขึ้น ถึงจะได้ผลนะคะ
อืม
จากการนวดแล้วก็มีการกระชับด้วย
อ๋
ค่ะก็จะมีการใช้คลื่นไฟฟ้าบ้างนะคะคลื่นเสียงบ้างเข้ามาช่วยในยุคนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เทคโนโลยีในในการในความงามเนี่ยจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องนำเทคโนโลยีอย่างนี้จากต่างประเทศเข้ามาใช้
อืม
เพราะว่าในบ้านเรานั้นเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จักนะคะก็
ค่ะ
ก็ได้ผลดีค่ะลูกค้าก็ตอบรับดีค่ะในยุคนั้นนะคะ
อืม แสดงว่า Princess เนี่ยเขาเขาก็มีการเปลี่ยน มีการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้น
พัฒนา ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ทราบว่า โอ้โห Princess ก็
ยังไม่หยุดค่ะ
มีเครื่องมือยังไม่หยุดในเรื่องของการ
ค่ะ
โดยเฉพาะเครื่องมือสลายไขมันต่างๆ
ค่ะ
หรือกระชับสัดส่วน
ค่ะ
เพราะอันนี้คือเป็นคนที่ตามเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องของการกระชับสัดส่วนพี่ต้อย
ค่ะ
ตอนนี้ Princess ของเรามีมีอะไรที่เด่นๆเกี่ยวกับเรื่องของการกระชับสัดส่วนคะ
เรามีหลายอย่างนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เป็นที่ตื่นเต้นมากก็คือเครื่องสลายไขมันด้วยไดโอดเลเซอร์นะคะแต่เราไม่ได้ใช้เลเซอร์เข้าไปตัดไปทำอะไรให้เกิดบาดแผลนะคะเป็นการใช้คลื่นผ่านตัวนำไปยังผิวแต่ว่าคลื่นตัวนี้จะโฟกัสไปยังไขมันเฉพาะจุดอย่างเช่นปัญหาที่เรามีส่วนมากก็หน้าท้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ใช่เลยค่ะ
ต้นขาต้นแขน
ต้นแขนอืม
ค่ะ ส่วนไหนที่ต้องการจะนำออกไปอ่ะบางครั้งการลดน้ำหนักเองเนี่ยก็จะทำให้ผอมทั้งตัว
อืม
แฟตบางส่วนเราก็ต้องการคงไว้นะคะแต่ส่วนที่ไม่ต้องการเนี่ยเราก็จะใช้โฟกัสเฉพาะจุดลงไป
ค่ะค่ะ อ๋อ
นั้นคลื่นไดโอดเลเซอร์นี้เราเรียกว่า Laser Slim นะคะก็ใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีเองค่ะ
ค่ะ สั้นมากค่ะ
ค่ะมันจะ melt เข้าไปสลาย fat เฉพาะส่วนนั้นเนี่ยให้เกิดอาการ melt หรือว่าเป็นเหลวๆนะคะ
อื
การเหลวนี่ก็จะนึกเปรียบเทียบเหมือนเนยที่เราออกมาจากตู้เย็นนะวางไว้สักพักอ่ะจะเหลวลักษณะนั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำนะคะ
ม อ๋อ นึกออกค่ะ ค่ะ
นั้นพอทำไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีเราจะวัดสัดส่วนก่อนทำและหลังทำ
ค่ะ
ก็เปรียบเทียบได้เลยค่ะว่าก่อนทำและหลังทำนั้นเนี่ยเราเคยทำได้สูงสุดถึงสามเซนนะคะในคนที่มีไขมันหนาๆค่ะ
คือลงไปเลย สามเซน
ค่ะ
ค่ะ
สองถึงสามเซนนี้ได้แน่นอนโดยเฉพาะบริเวณที่มีไขมันหนาอย่างเช่นหน้าท้องหรือว่าเอวค่ะได้ผลดี
อืม ค่ะ โอ้โฮ
แล้วจากนั้นเนี่ยถ้าถามว่าไขมันที่สลายเนี่ยมันจะ
ค่ะ ไปไหน
ขับไปทางไหนใช่ไหมคะทุกคนจะสงสัยในข้อนี้มันก็จะต้องขับเพราะมันเป็นของเสียไงคะจะขับออกทางระบบขับถ่ายอย่างเช่นผ่านไประบบการไหลเวียนของเลือดก่อนนะคะแล้วก็ขับออกไปด้วยระบบของเราเองระบบขับถ่ายของร่างกาย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ง่าย ๆ อย่างงั้นเลย
ค่ะก็คือจะลดลงไปเรื่อยๆคือวันแรกเนี่ยนะที่เราทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทำไมมันลดลงเพราะว่าไขมันมันเหลวมันนิ่มอะค่ะ
อ๋อ
มันเริ่มละลายแล้ว
ค่ะ
แล้วจากนั้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะลงไปเรื่อยๆ
อื
เราจะทำแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันประมาณสิบวันขึ้นไป
ม อ๋อค่ะ
มาทำต่อเนื่องบางคนไขมันหนาก็มาทำไปสักสองสามครั้ง
ค่ะ
บางท่านก็บอกครั้งเดียวพอใจแต่ส่วนมากก็จะชอบค่ะสองสามครั้งก็
อ๋อ
ลงได้เยอะค่ะ
ก็เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็น
มันเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่คนไม่ต้องการไปดูดไขมันหรือทำให้เกิดบาดแผลอันนี้เป็นช้อยส์ที่ที่น่าสนใจนะคะ
อ๋อ เพราะว่าที่เราเห็นกันแบบดูดไขมันยังไงก็ตามที่เขาบอกว่ามีการดูดเข้าไปเอาเครื่องมือเข้าไปยังไงก็ยังมีแผลอยู่ดีแต่อันนี้ไม่มีเลย
จาก ค่ะ นี่ค่ะการ ค่ะการดูดไขมันก็ใช้เทคโนโลยีคล้ายกันก็คือใช้ไดโอดเลเซอร์
ค่ะ ค่ะ
คลื่นไดโอดนี่แหละค่ะเข้าไปสลายไขมันก่อนพอมันมันละลายแล้วเขาก็ดูดออกมาค่ะแต่นี่เราไม่ต้องดูดออกไงคะก็เลยไม่เกิดแผล
ค่ะ ค่อยดูดออกมา สลายไป
รอให้เขาขับออกเอง
ขับถ่ายเองอ๋อ
ค่ะขับออกไปเอง
ขับออกไปเองตามธรรมชาติ
ค่ะซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการให้เกิดแผลไม่ต้องการพักฟื้น
ไม่เจ็บใช่ไหมคะพี่ต้อยขาตอนทำ
อ่ากลัวอันนี้ไม่เจ็บค่ะอุ่นๆเอง
นอนทำแบบว่าสบายๆเพลิน
ค่ะ ค่ะแล้วบางรายอย่างสมมุติว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะไปสลายไขมันด้วยวิธีการดูดให้เกิดบาดแผลเนี่ยมันอันตรายค่ะแต่ก็หันมาใช้วิธีนี้เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่ง
ๆค่ะ ไม่ได้เลย จริงด้วยค่ะ โอ้โฮ วิธีนี้ได้ข่าวว่าคนนิยมกันมากเลยใช่ไหมคะพี่ต้อย
ค่ะก็ก็ต้องจองคิวกันแล้วค่ะ
โอ้โฮ คือแล้วเวลาเราทำไปแล้วเนี่ย จะกลับมาอ้วนอีก จะกลับมามีไขมันอีกไหมอะคะพี่ต้อยคะ
ไขมันเนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่เราสะสมจากการรับประทานอาหารอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราทานมากๆมันก็ต้องเข้าไปสะสมใหม่
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราได้สลายออกไปเนี่ยก็เป็นช้อยที่ว่ามันก็ออกไปได้เร็วกว่าการอดอาหาร ค่ะ
อืม
ถามว่าจะกลับมาอีกไหมเราก็ต้องควบคุมอาหารไปด้วยถึงจะ
ต้องออกกำลังกายไหมคะ
ออกกำลังกาย
อืม
นี่หลังจากที่เราสลายไขมันด้วยวิธีนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะช่วยให้
ค่ะ
มีเทคนิคอีกอันหนึ่งเสริมก็คือการกระชับกล้ามเนื้อเนี่ยให้มัน firm
ค่ะ โอ้โฮอันนี้น่าสนใจค่ะ
นะคะ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่า Ultra Fit
ค่ะ
Ultra Fit นี่ก็เป็นคลื่น คลื่นเสียง
อ๋อ
Ultra ก็มาจากอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์เนี่ย
ค่ะ
จะเข้าไปกระชับเหมือนกับเราบริหารร่างกายเป็นเป็นหมื่นๆครั้งนะคะอย่างหน้าท้องเนี่ยปกติเราซิทอัพเนี่ยจะได้ไม่เยอะขนาดนั้นใช่ไหม
โอ้ โอ้โฮแล้ว แล้วกว่าจะได้ซิกแพกอย่างที่เขาบอก โอ้โฮไม่รู้กี่ปีนะคะพี่ต้อย
ใช่ แต่ตัวนี้สร้างซิกแพคได้ด้วยนะคะ
อ้าว จริงเหรอคะ
ค่ะเวลาทำสะโพกก็ปั้น ให้สะโพกสวยค่ะมันจะ
ปั้นสะโพกได้
firm ขึ้นมาซึ่งการทำเนี่ยแล้วก็จะใช้คลื่นเข้าไปเนี่ยกระตุ้นบนผิวเฉยๆนะคะไม่ไม่ได้เจ็บสบายด้วยมันเป็น
ค่ะ อืม
passive exercise ค่ะเป็นการออกกำลังกายทางอ้อมอันหนึ่ง
โอ๊ย เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย
ใช่ค่ะบางคนไปออกกำลังกายแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะ
จริงอะบางทีไวไม่ได้นะพี่ต้อยอืม
ค่ะ แล้วอันนี้นอนเฉยๆแล้วก็เครื่องก็จะไปกระตุ้นเฉพาะจุดให้กล้ามเนื้อ firm ขึ้นก็เป็น
ก็หมายความว่าใน ในขั้นตอนที่สลายไขมันไป
ค่ะ
ที่พี่ต้อยบอกว่ามันละลายไขมัน มันอาจจะเหลว
ค่ะ
มันอาจจะไม่กระชับ
ค่ะใช่
ทำตัวนี้ควบคู่ไปก็จะทำให้กระชับขึ้น
ค่ะกระชับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาให้มัน firm เป็นรูปทรงสวยงาม
โอ้โฮ
อย่างคนบางคนอยากทำซิกแพคเนี่ยโอ้โหกว่าจะไปออกกำลังกายไปเข้าฟิตเนสเนี่ยใช้เวลานานนะ
ค่ะ อันนี้ทำซิกแพกได้ด้วย
ได้ค่ะ
โอ
ก้ระชับต้นแขนได้
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ ลดอาการปวดเมื่อยด้วย เป็นทางผลพลอยได้
โอ้ โอ้โฮ แล้ว แล้วเราต้องทำควบคู่กันทุกครั้งไหมคะ หรือว่า อ่า แบ่งกันสัดส่วนกันทำยังไงคะ
ก็ ค่ะก็ก็ทำควบคู่ได้หรือว่าหลัง เพราะว่าเนื่องจากการทำ Laser Slim เนี่ยเราจะทำระยะทิ้งระยะเวลาห่างกันประมาณ
ค่ะ
สอง สัปดาห์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่า สิบ วันขึ้นไป ระหว่างนั้นเราก็มาใช้ Ultra Fit เนี่ยมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือว่ากระชับสัดส่วนร่วมด้วย
อื้อฮือ
ก็จะได้ผลเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ อย่าง Ultra Fit เนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยพี่ต้อยขาเราเราจะต้องแบบอ่ะสมมุติเราฟิตได้รูปร่างที่พอใจแล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะต้องไปออกกำลังกายเพิ่มเติมเพื่อให้รูปร่างมันคงอยู่ หรือว่าเอ่อมันจะกลับมาทำให้เราแบบว่า
ก็ ก็อันนี้เป็น
อ้วนอีกหรือยังไงไหมคะ
การออกกำลังกายเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือที่เราจะต้องออกกำลังกายโดยด้วยตัวเองนะคะที่ว่า active exercise เนี่ยมันเหมาะสมละแต่ว่าบางท่านที่ยังไม่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าใจร้อนอยากให้ออกเร็วๆนะให้เห็นผลเลยเนี่ยก็มาใช้วิธีนี้แม้
ธรรมชาติค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ทำซ้ำได้
ค่ะแล้วก็จะทำร่วมกันก็ได้ไป exercise ด้วยแล้วมาทำวิธีนี้ด้วยก็ได้ทำร่วมกันใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ก็จะยิ่ง firm โอ้โฮถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่อยากดูแลรูปร่างอยากให้พี่ต้อยฝากไว้หน่อยค่ะสำหรับคนที่กำลังคิดแล้วฟังพี่ต้อยแล้วโอ้สนใจอยากจะมาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็การที่เตรียมตัวมาทำจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพียงแต่นัดจองล่วงหน้าแล้วก็มีระยะเวลาให้เรามาแต่ละครั้งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็สามารถทำทรีทเมนต์ได้ทั้งสองอย่าง
ข้อจำกัดเรื่องโรคประจำตัวอะไรมีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยค่ะเพราะว่านอกจากคนที่เอ่อเคยดามเหล็กเอ่ออันนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหาต้องมีคลื่นเอ่อเอ่อกระแสไฟฟ้าหรือว่าการใช้คลื่นไดโอดเลเซอร์เนี่ยเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องการให้ไปกระตุ้นในส่วนที่ดามด้วยเหล็กเป็นข้อห้ามนิดเดียวเองค่ะ
โอ้โฮ ต้องแจ้งหน่อย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในเรื่องของโรคประจำตัวไม่มีปัญหาค่ะอื่น
โอ้โฮถ้ายังมีข้อกังวลหรือสงสัยสามารถเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่เราสามารถที่จะแนะนำได้
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็มีทั้งตอบทางไลน์นะคะทางโซเชียลแล้วก็โทรมาถามสอบถามโดยตรงที่ทางร้านตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีแพ็กเกจดีๆด้วย
ค่ะตอนนี้โปรโมชั่นมีหลายแพ็กเกจค่ะ
ค่ะ
ก็ยิ่งซื้อมากยิ่งถูกมากก็คือมีทั้งแถมมีทั้งลดราคาให้นะคะ
อา อืม
ค่ะ
น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะตอบโจทย์รูปร่างดีแถมกระชับอีกต่างหากแล้วราคาก็สามารถคุยกับพี่ต้อยได้ด้วยกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบตัดสินใจแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะและนี่ก็คือเทคนิคพร้อมเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับความงามสุขภาพของ
ค่ะ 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 ค่ะ
Princess Wellness Center นะคะใน อี พี หน้าเราจะมีเคล็ดความงามที่จะเปลี่ยนคุณให้สวยสุขภาพดีดุจเจ้าหญิงอย่างไรต้องติดตามกันใน I am Princess ค่ะติดตามได้ในแฟนเพจ Facebook นะคะหรือว่าช่อง YouTube Channel แห่งนี้แหละค่ะและพบกันในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
พิเศษเพียงโทรเข้ามาตามหมายเลขนี้ คุณจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับทุกบริการที่คุณสนใจที่ Princess Wellness Center เท่านั้นนะคะ